ไปดูการต่อยอดความสำเร็จของกลุ่มสหกรณ์ชาวสวนยางพาราจังหวัดตรังนะคะ หลังจากที่ประสบความสำเร็จจากการรวมกลุ่มวิสาหกิจผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ภายใต้การสนับสนุนของการยางแห่งประเทศไทยมาแล้ว ล่าสุดการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดตรังยังต่อยอดไปอีกขั้น ด้วยการส่งเสริมให้เกษตรกรในกลุ่มดังกล่าวนำร่องปลูกกัญชาทางการแพทย์ ติดตามรายงานของคุณเพลินพิชชูเสนค่ะ
โรงเรือนขนาด 48 ตารางเมตรถูกสร้างขึ้นภายในสวนยางพาราของสมาชิกสหกรณ์ชาวสวนยางตรัง ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 8 ตำบลน้ำผุด อำเภอเมืองตรัง เพื่อรองรับการปลูกกัญชาขนาดความจุ 50 ต้น ตามโครงการความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลน้ำผุด กลุ่มวิสาหกิจผู้ผลิตปุ๋ยอินทรีย์จังหวัดตรัง และการยางแห่งประเทศไทย เพื่อผลิตกัญชาที่มีคุณภาพได้มาตรฐานนำไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ในสถานพยาบาล และแปรรูปขายเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ สร้างรายได้เสริมให้กับเกษตรกร โดยกัญชาที่นี่กำหนดปลูก 2 วงรอบต่อปี หรือจำนวนเพียง 100 ต้นต่อปีเท่านั้นค่ะ
ในส่วนกัญชาที่ปลูกไปตอนนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นรอบที่3แล้วครับการเก็บเกี่ยวผลผลิตต่อรอบนะครับก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณที่ 4-5 เดือนนะครับก็แล้วแต่ ต้นพันธุ์แล้วก็ชนิดของกัญชาแต่ละสายพันธุ์ด้วยซึ่งเกษตรกรผู้เป็นสมาชิกทั้งหมดที่นี่ก็คือทำสวนยางพารากันทั้งหมด 100% เลย
หลังเก็บเกี่ยวเกษตรกรจะนำกัญชาไปแยกส่วนและตากแห้งในบริเวณโรงเรือนเพาะปลูก โดยแยกเป็นส่วนของใบกัญชาและช่อดอกกัญชา จากนั้นจะมีการระบุรายละเอียดของกัญชา น้ำหนัก และรุ่นที่ผลิต เพื่อนำส่งให้กรมการแพทย์แผนไทยทำการตรวจวิเคราะห์ หากไม่พบว่าปนเปื้อนจึงจะสามารถนำไปใช้เป็นส่วนประกอบในการปรุงยาต่อไป ส่วนอื่นๆที่เหลือทั้งรากลำต้นกิ่งก้าน เกษตรกรจะนำไปล้างให้สะอาด หั่นตากแห้งส่งให้กับร้านอาหาร และนำไปดองกับน้ำผึ้งส่งขายทั่วประเทศค่ะ
มันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นอยู่แล้วชาวบ้านก็รู้จักกัญชาดีอยู่แล้ว ว่ากัญชานี้สามารถใช้ รักษาสุขภาพใช้ รักษาโรคอะไรต่างๆได้นะครับ ก็เลยมาแปรรูปเป็น กัญชาทั้ง5ส่วนดองน้ำผึ้งพอลูกค้าที่ซื้อไปบริโภคแล้ว ปรากฏว่าเขาได้รับผลตอบที่ดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นลูกค้าก็ จะมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ส่งไปขายทั่วประเทศ
หัวใจสำคัญของการปลูกกัญชาทางการแพทย์คือกัญชาที่ได้ต้องไม่มีสารเคมีใดๆเจือปน ดังนั้นเกษตรกรจึงต้องพิถีพิถันการปลูกในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเลือกใช้ดินน้ำและปุ๋ย โดยปัจจุบันการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ได้เข้าไปช่วยดูแลเกษตรกร ในการเลือกใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ผลิตขึ้นเองทำให้เกษตรกรหมดปัญหาเรื่องสารเคมีตกค้าง และช่วยให้ต้นกัญชาเติบโตได้ดี เพราะได้ดินและปุ๋ยที่มีคุณภาพค่ะ
การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดตรังก็ให้การสนับสนุนในเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เนื่องจากว่าในการปลูกกัญชาก็ต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์ในการปลูก หากว่าปุ๋ยไม่มีคุณภาพหรือมีความชื้นสูง หรือว่า organic matter ไม่ได้มาตรฐานนะครับ จะทำให้การกัญชาโตช้าและอาจจะมีโรคปนเปื้อนเข้ามาครับ
ค่ะแต่ปุ๋ยที่นี่เราผ่านเกณฑ์หมดทุก
ผ่านเกณฑ์หมดทุกอย่างครับ มีหนังสือรับรองนะครับ ทุกล็อตการผลิต
ปัจจุบันกัญชาเป็นหนึ่งในพืชที่ได้รับการปลดล็อกออกจากพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 5 แต่การปลูกกัญชายังจำเป็นต้องได้รับการอนุญาตจากทางการ เพื่อควบคุมปริมาณและการปลูกให้เกิดประโยชน์สูงสุด และด้วยสรรพคุณในการเป็นยาของกัญชาที่สามารถรักษาได้ในหลายกลุ่มโรค ในอนาคต กัญชาจึงมีแนวโน้มเป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจ ที่จะช่วยสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรไทยที่มองเห็นโอกาส เพลินพิศ ชูเสน สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน